สวัสดีครับอยู่กับช่องของพีทพาชมรถยนต์มือสองอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ มีรถเข้ามาใหม่1คันนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ผมเอามารีวิวให้ดูนะครับเผื่อมีลูกค้าท่านใดที่สนใจ นะกำลังมองหาอยู่นะครับอยากได้รถหรูๆอยากได้รถสวยๆราคาประหยัด นะ อย่างคันนี้นะครับเป็น Honda Accord นะครับ 2.0 Japan นะครับเป็นโฉม Japan นะครับปี 2012 ราคานะครับเปิดเพียงแค่ 499,000 บาท นะได้รถสวยๆได้รถสไตล์ผู้บริหาร นะ แถมยังมีหลังคาซันรูฟให้นะฮะเพียบพร้อมด้วยชุดแต่งรอบคันนะว่าเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะฮะสปอยเลอร์ต่างๆได้มาหมดนะฮะ ล้อแม็กสวยๆนะไร้ตำหนิ นะครับบอดี้เดิมๆคันนี้ ราคาก็ย่อมเยานะมีหลังคาซันรูฟให้กันสาดข้างฟิล์มติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ 499,000 นะครับสำหรับใครที่หา รุ่นนี้นะครับ คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะน่าสนใจทีเดียว นะสีขาวนะครับคันนี้ นะสภาพนี่ ในเรื่องของบอดี้นะครับทางเรารับประกันไม่มีชนหนัก นะครับ นี่ดูตามเลยนะครับดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับคันนี้ 2.0 Japan นะครับเป็นตัวนอกนะ ปี 2012 นะชุดแต่งรอบคันครับดิสเบรก4ล้อ แม็กสวยๆลายดำปัดเงานะเป็นลายซี่หน้าเต็มนะครับ ลงตัวนะครับด้านหลังก็สเกิร์ตนะครับสปอยเลอร์แบบแนบนะครับก็หรูหรานะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ระยะถอยให้4ตำแหน่ง นะฮะ ดูโดยรวมนะครับสวยมากเลยทีเดียวนะครับ ครบครันนะครับสำหรับคันนี้นะครับสภาพรอบตัวไปเลยนะฮะรอบคันไป หลังคาซันรูฟให้นะครับแบบเท่ๆเลย ดูรายละเอียดภายในนะครับ นะ รถสวยๆมาไวไปไวแน่นอนนะครับราคาย่อมเยาแบบนี้ 499,000 บาทนะครับกับปี 2012 นะ ภายในก็ เนื่องจาก Honda Accord เนี่ยนะครับก็เป็นรถระดับผู้บริหารนะครับ มีความหรูหรา มีความสวยงามนะฮะ ที่เสา B นะครับมีสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับเลเบล นะครับ โครงสร้างหลักเดิมๆสวยๆนะครับ นะ พวงมาลัย ก็หุ้มหนังนะครับทรงสปอร์ตหน่อย นะสี่ก้านนะครับเป็นมัลติฟังก์ชัน นะปรับระดับได้4ทิศทางนะครับ มี cruise control ให้นะครับอันนี้คือล็อกความเร็วอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ มัลติฟังก์ชันนะครับ control ในเรื่องของวิทยุเครื่องเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงได้ นะฮะ มาดูเลขไมล์กันนะครับคันนี้ไมล์เท่าไหร่นะฮะ คันนี้ไมล์มาที่100,000นะครับวิ่งมา 100,000นะครับ แอร์ก็เป็นออโต้นะครับเป็น dual zone นะเครื่อง 2,000 นะครับตัวนี้ นะเป็นตัวประกอบนอก ออปชั่นก็จะเยอะกว่า ตัวไทยหน่อยนะครับงาน ประกอบงานใดก็จะดูดีขึ้นนะครับดูเนียนตานะครับ อย่างคันนี้ก็มีแอร์แบ็กนะครับ8ใบนะครับ แอร์แบ็กขึ้นเพิ่มขึ้นมาครับ ทางด้านข้างนะครับ เสา A เสา B ครบหมดนะครับ เกียร์อัตโนมัติ5 สปีดนะครับ มีตรงด้านล่างนี้ก็จะเป็นช่อง power outlet นะครับ ที่เขี่ยบุหรี่นะครับเนื่องจากเป็นรถ ในยุคของผู้บริหารนะครับ ก็จะมี นี่ก็จะเป็นช่องนะครับเก็บของ นะไว้กระเป๋าเงินไว้นำบัตรไว้ โทรศัพท์ได้นะครับ วิทยุ CD MP3 FM AM นะครับใส่แผ่น CD ได้6แผ่นนะฮะ หน้าจอ2ชั้นครับปกตินะครับ การออกแบบก็ดูดีดูสวยงามตามท้องเรื่องของ Honda นะครับ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็ ค่อนข้างดูดีเบาะนั่งสบายมากนะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางพร้อมหนุนหลังให้นะครับ นะในส่วนตัวนี้ก็ เป็นถาด เก็บเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ยังมี สายเสียบ USB AUX ให้ นะครับแล้วก็ช่องเสียบ power outlet ให้1ช่องนะครับ อันนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะฮะ เป็นแบบ กดแล้วมันก็จะเด้งนะฮะ วางแก้วได้2นะ ในส่วนของด้านหลัง เบาะนั่งสบายนะในความรู้สึกของผมเบาะนี้นั่งสบายมากนะครับ รู้สึกว่า มันนั่งแล้วมันลงตัว มันรับสรีระเราดีนะครับนั่งแบบนี้ไม่เหนื่อยเนี่ยนะครับนั่งแบบนี้นั่งไกลๆนี่นั่งสบายแน่นอนเลย นะครับรู้สึกขับ แล้วขับสบายแน่นอนเลยนั่งแบบนี้นะครับ คือเบาะนี้นั่งสบายนะฮะ นี่คือดูการออกแบบเบาะนะครับเขาทำให้เป็นแบบนี้มันนั่งมันเหมือนกับพวกเบาะ VIP นะนั่งแบบแล้วมันรู้สึกว่ามัน กระชับรีระแล้วก็มันรองรับดีขึ้นนะครับ ช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างตัวนี้ คู่มืออยู่ครบนะครับ นะคู่มือต่างอยู่ครบเลย นะช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่เลยคู่มืออยู่ครบด้วยนะ ฮะคันนี้ แอร์เย็นมากนะครับเป็น dual zone ด้วยนะแอร์นะครับ2โซนนะครับแยกอิสระ นะหรือว่าจะ sync ก็ได้นะครับ รถสวยนะครับ ออปชั่นครบ นะ ฝาพับกระจก ไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าสี่บานแล้วออโต้ฝั่งคนขับ นะ กระจกทุกบานยังมีโลโก้ Honda อยู่ครับ นะ ไม่เคยเปลี่ยนกระจกนะครับ ด้านหลังมีช่องแอร์ด้วยนะนี่2ช่อง นะครับ โอ้พื้นที่กว้างมากนะฮะ นั่งโล่งมากนั่งกว้างมากนะครับ นี่ที่บอกหลังคาซันรูฟนะด้านบนมีหลังคาซันรูฟนะครับ เปิดปิด เท่ๆได้เลยนะครับ แต่ชอบในเรื่องของ ความกว้างนะประตูนี้เปิดได้กว้างมากนะ ประตูเปิดได้กว้างเลยนะครับเข้าออกง่ายนะครับขึ้นลงง่าย นะขึ้นลงง่ายนะครับ แล้วก็กว้างโล่งรู้สึกนั่งแล้ว น่าจะหลับนะ ครับ บอกผู้โดยสารนี้นั่งสบาย เหลือๆนะครับนะสอดเท้าได้ลง สุดเลยแล้วก็นั่งได้เต็มตูดดี นะครับพิงได้ดีมาก นะ นั่งสบายนะต้องยอมรับจริงๆครับนั่งสบายจริงๆนะ ตรงนี้ก็เป็นช่อง ตรงนี้ก็สามารถที่จะหยิบของได้นะครับนะ หยิบของได้นะฮะ ที่ วางแก้วน้ำ ที่พักแขนในตัว ที่เคลียร์บุหรี่นะครับมีพร้อมทั้งสองข้าง นะ ตัว Japan นะครับตัวนี้นะ ฮะ 2.0 Japan นะขึ้นลงง่ายสะดวกสบาย นะครับเปิดประตูได้กว้าง นะฮะ ที่เก็บของนะครับสามารถที่กดเปิดที่รีโมทได้เลยนะฮะ ดูนะครับที่เก็บของกว้างสุดๆนะตัวนี้ได้ แผ่นรองมาด้วยนะฮะแผ่นรองกันเปื้อนมาด้วย ได้แผ่นรองกันเปื้อนนะ มีตัวพับเบาะให้ด้วยนะ พับเบาะให้ด้วย นะ ไว้ เนี่ยเห็นช่องที่เราเปิดเข้ามาอย่างด้านในนะ ถาดรองกันเปื้อน นี่ยางไหลเป็นล้อแม็กนะครับ คันนี้สวยมากเลยชายน้ำนะครับ ชายน้ำสวยๆนะครับเป็นรถ ที่ดูสวยมากเลยนะครับ ดูดี ปี 2012 ราคา 499,000 คุ้มค่าเลยนะสำหรับรถขนาด D segment นะครับรถสไตล์ผู้บริหาร ถ้าหากสนใจนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักทายเข้ามานะครับ คันนี้เพิ่งเข้า นะคันนี้เพิ่งเข้า สวยๆแบบนี้นะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจช่องทางการติดต่อนะครับ 0961499985 นะครับ ให้ดูรอบคันกันไป เครื่อง 2.0 นะครับ รับประกันเรื่องโครงสร้างนะครับ รับประกันเรื่องโครงสร้างไม่มีชนหนัก กระจกทุกบานมีโลโก้ Honda อยู่นะครับ ชัดเจน และเป็นตัว นอกด้วยนะครับ ตัวเจแปนนะครับ แต่เข้าศูนย์ซ่อม ดูแลบำรุงรักษาตามศูนย์บริการทั่วไปได้นะครับ เพราะว่าทาง Honda เป็น ผู้นำเข้าเองนะไม่ต้องห่วงในเรื่องของการบำรุงดูแลต่อนะฮะเข้าศูนย์ได้ปกตินะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ 0961499985 นะครับ วันนี้ ผมนะครับพีทก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ